โอ้
はい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโชครับ
น้องโกค่ะ
มีคน request มาให้ทำอุด้งครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำนิคุอุด้งครับ
ค่ะนิคุอุด้งก็คือ อูด้งเนื้อค่ะ ซึ่งทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ
โอเค ไปทำกันเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมเครื่องอุด้งนะครับ เนื้อวัวสามชั้นสไลด์แนะนำให้ใช้ของญี่ปุ่นหรืออเมริกา หรือใช้หมูสามชั้นก็ได้ หัวหอม ขิง คิคโคแมนโชยุให้กลิ่นหอม อร่อย กลมกล่อมตามต้นตำรับญี่ปุ่นครับ สาเก มิริน น้ำผึ้ง ถ้าไม่มีใช้น้ำตาลก็ได้ครับ โชยุใช้2ช้อนโต๊ะ อันนี้เขาหมักวิธีธรรมชาติดั้งเดิมญี่ปุ่นนาน6 เดือนเลย ต่อไปเป็นส่วนผสมซุปครับ คิคโคแมนชิโรดาชิเป็นน้ำซุปดาชิเข้มข้นสีอ่อน ปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วเข้มข้นด้วยดาชิพื้นฐานของญี่ปุ่น4ชนิด ปลาแห้งคาสึโอบุชิ ปลาทูน่า ปลาซาดีน สาหร่ายคอมบุ อันนี้เป็นแบบต้มผสมน้ำนะครับ ถ้าใช้ผิดก็เค็มไปนะ บางทีมีคนเข้าใจผิด ใช้สัดส่วนเท่าดาชิต้มสด ระวังด้วยครับ สัดส่วนวิธีใช้มีอยู่หลังขวดนะครับ ต่อไปน้ำดื่ม เกลือ มิริน เส้นอุด้งตามชอบ วันนี้ผมใช้ซานุกิอุด้งแช่แข็ง ชิโรดาชิใช้80 กรัม ปกติจะใช้ดาชิที่ต้มสด แต่สำหรับคนที่ไม่มีเวลา ซุปดาชิเข้มข้นแบบนี้ก็สะดวก ใช้ได้หลายเมนู เช่นไข่ตุ๋น ผักดอง ผมก็เคยสอนไว้ครับ จะทำเครื่องท็อปปิ้งก่อนครับ ผสมโชยุสาเกมิรินเตรียมไว้ หัวหอมสไลด์หนา ประมาณนี้ ขิงปอกเปลือก ฝนละเอียด เนื้อวัวหั่นขนาดพอดีคำ ใส่น้ำมันในกระทะพอเหมาะ ตั้งไฟกลาง พอกระทะร้อนแล้วใส่เนื้อลงไป คลี่แผ่ย่างให้สุก พอสุกนิดหน่อยก็ใส่หัวหอม ตามด้วยขิง พอหอมสีใสแล้วใส่เครื่องปรุงที่ผสมไว้ และน้ำผึ้ง
อืมหอมมาก
うん。もう美味しそうかい？
อืมもう美味しそう。
พอหอมนิ่มทำชอบแล้ว เอาลงจากเตา ใส่ชิโรดาชิในหม้อ ตามด้วยมิริน น้ำดื่ม เกลือ ต้มไฟแรงให้เดือด ถ้าใช้เส้นแช่แข็งก็ใส่เส้นตอนนี้เลย ถ้าใช้เส้นแห้งให้ต้มในหม้ออื่นมาก่อน ระหว่างนั้นเอาน้ำใส่ชาม เวฟให้ชามร้อนครับแบบนี้จะทำให้อุด้งร้อนนาน ถ้าใครที่ต้มเส้นแห้งก็เอาน้ำร้อนที่ต้มเส้นแทนได้ครับ พอเส้นเดือดแล้วโอเค จัดชามกันครับ ทิ้งน้ำร้อนในชามก่อนนะครับ วางเครื่องท็อปปิ้งลงไป ต้นหอมซอย โรยพริกชิจิมิได้ตามชอบ เรียบร้อยครับ 肉うどんได้แล้วครับ
โอ้
はい、どうぞ。
いただきます。อืม
はい。
อืม อืม อร่อย
อืม
อร่อยอ่ะมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวขอซดน้ำด้วยได้ไหม
ได้ได้
อ่า ฟิน วันนี้ฝนตกเลยนะ อากาศเย็นกินอะไรร้อนๆฟินมาก
อืมอืม
คือ ก่อนอื่นเลยนะ เส้น
อืม
เหนียวหนุบอร่อย
อืม
แล้วก็มาเจอเนื้อ เนื้อคือมีความหอม
อืม
หอมโชยุ
ใช่
มีกลิ่นหอม แล้วสุดท้ายน้ำซุป น้ำซุปคือหอมมาก หอมกลิ่นดาชิปลาแห้ง
อืม อืม そうだね。
ทุกอย่างคือมันเข้ากันไปหมดเลย แล้วทำง่ายด้วยแป๊บเดียวได้อร่อยเหมือนกินที่ร้านอาหารเลย
うんทำได้อืม はい、いただきます。
うん。美味しい。
うん。
これ、肉丼はうどんの定番メニューだからね。
うん。
あんまりタイないかい？
あんまりかな。そうかもね。タイ人まだ知られてないかもね。
うん
うん、めっちゃ美味しいこれ。
うん。まあ、そうだね。白だし使ったら簡単でいいね。
うん、รสชาติแบบญี่ปุ่นแท้เลย
うん。OK ทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะ แล้วทำแล้วเป็นยังไงนะคะ มาคอมเมนต์แล้วก็ส่งการบ้านบอกพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ありがとうございました。
ありがとうございました。バイバーイ。
บ๊ายบาย